อ่ะก่อนที่จะไปเรื่องของการเมืองเราไปดูเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก่อน วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม ค่ะ
กับเหตุ
ที่ผ่านมาก็มีหลายเรื่องแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วก็ต้องให้ความสนใจเลยนะคะ
อุโมงค์ถล่ม ใช่ค่ะ
เหตุอุโมงค์ถล่มที่ปากช่องนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงสถานีรถไฟคลองขนานจิกนะคะ ริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง คือโครงการนี้ทางจีนเขาก็เหมือนกับเป็นผู้ควบคุมเนาะ แต่ว่าในแต่ละช่วงของรถไฟเนี่ยก็จะมี บริษัทที่ประมูลงานไปได้ทำไป แล้วก็ในงานนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าบริษัทที่เขาประมูลเนี่ยมีการไปซับบริษัทจีนอีกทีนึงหรือเปล่านะคะ
อ่า
ก็เลยคนงานเนี่ยก็คือไม่ใช่คนไทย ทั้ง 3คนก็เป็นคนจีน 2 เป็นชาวเมียนมา1นะ
อืม เป็นคนต่างด้าว พม่า
แล้วก็ล่าสุดค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ ไปถึงที่เกิดเหตุเลย คือจะต้องมีการเดินจากปากอุโมงค์เนี่ยเข้าไป
อืม
ประมาณ1กิโลครึ่งนะคะ เพื่อจะไปดูว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็เพื่อที่จะได้บูรณาการงานความช่วยเหลือด้วย เพราะว่าทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ได้ส่งทีมค้นหาแล้วก็กู้ภัยในเขตเมืองแห่งชาตินะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งคุณอนุทินก็ได้ไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยังตรวจพบสัญญาณชีพของคนงานครบทั้ง3คนนะคะ
อืม
ตอนที่ท่านมท.1 ไปเนี่ยก็ คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ละ แต่จนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่ถึงตัวคนแรก
อืม
คนแรกที่อยู่ใกล้สุดเนี่ยก็ยังไม่ถึงตัว แต่ก็คาดว่าในอีกประมาณ1ชั่วโมงคือเย็นนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วค่ะ การเข้าไปมันจะยากลำบาก
อืม
เพราะว่า ดินที่อยู่ข้างบนมันสามารถที่จะถล่มลงมาได้ตลอด่เวลา
ใช
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของคนที่เข้าไปเนี่ยใช่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม จะเข้าไปช่วยอ่ะ ก็สำคัญ ก็เรียกว่าเป็น
ซึ่ง
Mission Impossible อีกงานหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับการช่วยเหลือ กับเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ทางกระทรวงมหาดไทยก็คือเต็มที่นะคะในด้านเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ มันก็ต้องบูรณาการกันหลายฝ่าย
อืม
แน่นอนก็ตอนนี้ก็มีทีมพยาบาลที่จะเตรียมไปรับคนออกมาทันทีที่เข้าถึงตัวค่ะ
ซึ่งท่านอนุทินก็บอกว่าตอนนี้คือเป้าหมายสูงสุดของปฏิบัติการนี้ก็คือการที่จะต้องช่วยนะคะกู้ชีวิตของ คนงานทั้ง3คนเนี่ยให้ออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเบื้องต้นนี้ก็คือ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการที่จะต้องเรียกว่า ดันท่อเข้าไปเพื่อให้เกิดอากาศ
อ
ภายในให้เขาได้
ื ม
ประทังชีวิตตัวเองก่อนเพราะอากาศสำคัญพอดินถล่มลงมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่มีใครรู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยเขาจะมีอากาศไม่มีอากาศเพราะงั้นเขาก็เลยต้องทำวิธีนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใช้เครื่องที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องเช็คสัญญาณชีพใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าก็มีสัญญาณชีพทั้ง3นะ
อือฮ
ที่
ึ
ตอบสนองกลับมาก็ทำให้เชื่อว่าทั้ง3คนยังมีชีวิตอยู่เขาบอกว่าติดอยู่ในรถด้วยนะ
ค่ะ
เป็นรถแบ็คโฮ2คนแล้วก็ในรถอีกคันหนึ่งคือกำลังปฏิบัติงานกันอยู่จะอยู่ดินมาถล่มตัวเองก็ติดอยู่ในรถด้วย
อื ม เห็นมีทีมสุนัขด้วยนะ
มีน้องหมาเคนายใช่
ก็จะมีใช่น่ารักมากนะคะ ก็ถือว่าช่วยกันเต็มที่ ก็เอาใจช่วยนะคะ ช่วงนี้มีหลายภัยพิบัตินะคะ
ค่ะ
ทางมท.1เองวันก่อนก็ไปที่เชียงรายนะ แล้วก็มีเหตุการณ์ว่าผู้ว่าไม่อยู่อะไรนะคะ
อืม
ตอนนี้ล่าสุดก็คือมีหนังสือให้ชี้แจงมา
อืม
ว่าวันนั้นไปไหนทำอะไร เพราะว่านับจากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่มีการชี้แจงเลย
ใช่ใช่